ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับตะลุยตลาดแตกเนี่ยมื้อเช้าเนาะพี่น้องนะตะลุยตลาดแตกเนี่ยมื้อเช้า นี่ละภาพหน้าปกบ้าวมี ไป ไปเฮา โอ้ยผักขมเจ้าแม่ โอ้ผักขมอ่อน
เอาตัวให้หนูเนี่ย
โอ้ย จานเท่าใดบุนี่
จานละสิบบาท
โอ้ย มีหนูเนาะพี่น้องเนาะ ขัวหนู เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดจักเมนูแล้วแนวนี้ จัดจัก ต้องจัดจักเมนูแล้วพี่น้อง ครับ ไปปิงปองสิเบิดแล้วแม่นบ่
จ้าเหลือซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวซ้ำนี่ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง อืม
จังว่าแดดแล้วจังว่าว่า
โอ้ยเบิดอยู่เด้นี่ เบิดอยู่ดอกของแม่ปิงปองพี่น้อง สีงามๆ
สวย
อืม สี
วันพระจะมีเนื้อ
งามๆอืม แม่นแม่น
กินได้หรอบ่
<coughs>
บ้านไหนกล้าแมันบ่
ว่าครับ ว่าท่านกะสิถ่ายแต่แบบ สิถ่ายแต่แบบนี้ เป็นแบกะดิน
ไอ้หยังมาใส่สวยเด้ออ้าวบอกหอยข่อยไตออกเบิดล่ะเอ้ย
มันสดอ่ะ
เออเอ้ยมันไตออกมาหย
มันสดั
ง
ไตออกจากถุงให้เห็นเห็นเลยพี่น้อง อืม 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 อืมโอ้แตง
ใจ
บ่ไหวป่ะ กินสิมันบ่ย่อยมันบ่ไอ้นี่เลย อืม โอ้ปลาแห้งปลาหมูแห้ง ปลาหมูตากแห้งพี่น้องนี่นี่ สวบเท่าใดบุนี่
เป็นกระจ้าจ้ะ
โซลาเซา
สามสองห้าสิบ ตั้งแต่เรา
ทอดบ่เหรอคันว่าลักษณะนี้แล้ว
เจ้าว่ากูสิถือไปเลยได้สันนี่
ได้หยังคุณแม่ บักถั่ว สิบบาท อืม สิบบาท บักแตงก็มีไก่ก็มี อืม ผักอิหยังของคุณแม่นี่
ลืมสู่ลืมผัวค่ะ
ผักลืมผัว
ผัวลืมเมีย
เออผักลืมผัวลืมเมียกันผู้ใดอยากลืมกันกะ ลืมกันบ่ได้มันยากมันทรมานมาซื้อผักอันนี้ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อผักอันนี้ไปเฮ็ดกินเพิ่นว่าสิลืมกันเลยว่าซั่น
เอาเอานะ มันจังแก่ โบถ้าต้องทอนหนึ่งร้อย
หัวบักหอย
ได้บ่ฉันมาขายคือบ่เห็นงามๆสิแน่เย็น อันนี้ของสลากได้บุญเนาะแม่ติ๋ม นี่ก็สลาก
หมกหยังนี่
หมูเขียดโม่
หมกเขียดอีโม่พี่น้องอือ ทางอ่า หมกใส่ไฟ หมกเขียดอีโม่ครับ น้องหิมคนสวย ใครไปละมื้อนั้นไปหาหมอ
ใช่อยู่ ใช่มือว่านนี่สิถามเพิ่นที่ทกส
ข้าวหลามเหลืออันหนึ่ง เอา เอาจังซี่พี่น้องบาดมีการลืมของเกิดขึ้นเด้อครับเด้อ บักพริก อยู่โต๊ะแม่ล่าที่ขายข้าวจีเนาะครับเนาะที่ขายข้าวจี มีผู้ลืมเอามาวางไว้พี่น้องมีสมผักกับบักพริกเด้อครับเด้อมาเอาเด้อผู้ใดลืมของอยู่บ่นี่
ผู้ใดลืมบ่
โดนเติบ ลืมของมาเอาเด้อครับเด้อ มีบักพริกกับสมผักบัว เอาเจ้าของโต๊ะเพิ่นประกาศเจ้าของ โต๊ะงานเพิ่นประกาศ
บ่าวมีกินตะไหมบ่าวมี
ครับ โอ้เป็นตาแซ่บแท้
ตะร้อนๆ
อืม เอาอยู่ดอกเว้ย
นี่พอดีหวานๆอ่ะก้องเขาก็มีอ่ะจัดไป
เบิ่งเขาก่อน เขาก็มี
บ่าวมีจัดไป
อืม
โอ้ปิ้งปลาบ่ทาง
ได้เลยโอ้โห
ปิ้งปลาใหญ่มาเอา
ส้มปลาเฮา ส้ม ส้ม ส้มปลาขาว ส้มปลาขาวหน่อย นี่ครับ นี่ บาทกะ ส้มไข่ปลาตัวนี้ ส้มไข่ส้มขี้ปลา
โอ้ยพวกกูตีกลองไปแล้ว
โอ้มาเบิ่งแล้วโอ้ยพี่น้อง เอามันบ่แตกจังได๋ที่แรกก็ว่าว่ามีก็ว่าเจ้าของว่าแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ก็บ่ทันได้ใส่อยู่บ่ทันได้เต้นได้ย้อนดอก คิ้วก็บ่ทันได้เขียนแม่เฮา
ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเบิ่ง
อันนี้รถได้หลายปานใดซั่นอันนี้
เออ
อันนี้ร้อยสาม
คันคันคักปานนี้บ่แตกมันสิไปไสพี่น้อง ตีเกินว่าค้อนจิ้ว
ที่จะรอดคิวเบิดเดียว
ตีเกินว่าค้อนจิ้วเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> โลโซเสียอีหลีตัว
ใส่ แล้วแม่ชากับแป้ง
ร้านนี้ เครื่องหมายการค้าคือตีโคกให้แตกพี่น้อง ส่วนขายกับขายส่วนตีให้แตกก็มีแล้วว่า
แยกเอาโลดเป็นไงน้อยๆราคาเดียวกัน
สุดชัดอีหลี แสดงว่าโคกที่ทนคักอยู่เด้นี่
มันเป็นมันมันหอดมือมันแจก
เออ เออ โคกสิทนโคกสิมันคักอยู่
ตอกกับสิบบาทกับไฟสิบบาท
เออ มันตีโชว์แล้ว
มันเข่าคักบอก
เอาว่าจะมีผู้ใดมาเอาสัมบ่ เนี่ยเริ่มไว้ได้เนี่ย มาเอาเด้อครับเด้อแสดงว่าซื้อแล้วจ่ายเงินเขาเจ้าแล้วที่เอามาวางไว้จังซี่ได้นี่ บ่แม่นไปซื้อมาบ่แม่นไปซื้อมาฝากเจ้าบ่แม่นป่ะ
บ่จักเอา ทุ่มมาตะวัดกะ บังก่อนบังทุ่มมาตะวัดก่อน
ฮะ เออเออเออ เอาประกาศให้อีกทีนึงพี่น้องมาเอา บักพริกกับสมผักบัว เลื่อมไว้มันมีคนเลื่อมเพราะว่า แม่ป้าเพิ่นเป็นผู้ ดูแลตัวนี้แล้วมันว่าเป็นของเพิ่น เออผู้ใดเอามาวางไว้มาเอาเด้อครับเด้อ
ถุงบักพริกเขาอยู่นี่ว่า
สิลืมจังใดเนาะ
ข่อยก็พอดีข่อยจกของอยู่นี่ผมก็มีเงินร้อยหนึ่งอยู่นี่นี่ บ่จักเอา มาอยู่ ต้มผักเจ้าของผู้ใด ถามหาไม่เงินหนูบ่คิดเลย ปลาต้มผักผู้ใดบาท ข่อยว่าซื้อข่อยล้างโจนี่ข่อยลืม
อ่าอ่าพ่อตัวแล้ว
แล้วมันลืมแล้วนี่ แม่พี่ข่อยพี่ว่า
ฮะ
มันลืมแล้วนี่จังว่าประกาศหา ข่อยว่างไว้นี่ดิยังว่าข่อยมาถามพี่
เอาสสสรุปพ่อเจ้าของแล้วแม่นบ่นี่ พ่อเจ้าของแล้ว พ่อเจ้าของแล้วพี่น้อง เพิ่นมาเอาแล้วเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆ
อันเขาว่าอันถ้าแม่เพกอยู่นี่มันก็ไม่ยี่หลีอยู่บ้านอีโนมันก็เอาเมียมันสูงของมัน มื้อไหนมันสิไปย่างดินอยู่
ผู้สาวมีแต่ผู้งามพี่น้องว่าต้องสร้างนี่ เฮาสิไปไสกลับว่าพี่ มันสวยจริงๆบ้ามีต้องมาธรรมชาติของบ้ามีต้องมาตาตีหาพี่น้อง ต้องมาตาตีหา ลุกบ่ได้เลยกินยาลุกบ่ได้ บาทปกติไม่เพียงพอเรามาเศร้ากิโลมันก็เหลือซ้ำนี่แล้วบาท เหลือซ้ำนี่เนาะแม่เพียงพอเบิดแต่ก่อนยังเมื่อเนาะครับเนาะ ครับ หน้าปกข่อยอยู่ไสล่ะบาดข่อยคือบ่ทันมีหน้าปกเนาะบาด อ้าว บ่ทันมีฮอดหน้าปกพี่น้อง บ่ทันมีฮอดหน้าปกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วบ่
คือมันเกินมาอัน นี่แหละเขาว่าอัน เขาเห็นเจ้าอยู่ในโทรศัพท์อยู่ยายตุ๋ยว่าซั่น กำลังจัดของอยู่ว่าซั่น
นี่พี่น้องผมอ่าพ้อกันคลิปหน้าครับพ้อกันคลิปหน้า
อยู่ไสอยู่นี่
นี่ละหน้าปกของดีครับผมขอบคุณครับ
ฮอดยามมันแล้ว